ว่ายน้ำ น่าจะรุ่นน้องผมเนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองรุ่นน้องผม
ที่คุณลิศคุณลิศอายุอายุเท่าไหร่
สามสิบสาม
ประมาณรอบเดือนครับ
<laughs> ประมาณนั้น อันนี้นะครับเดี๋ยวอันดับแรกนะครับ การเรียนว่ายน้ำเนี่ยบางคนเนี่ยที่มีปัญหาแบบนี้คือเราเคยจมน้ำมาก่อน
ครับ
เนี่ยพอเราเคยจมน้ำมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้สึกกลัวหรือมีความวิตกกังวลสูง นะพอเรามีความวิตกกังวลเนื่องจากว่ามันเป็นเขาเรียกว่า อืมเขาเรียกว่าเอ่อ memory bad thinking ก็คือเป็นความทรงจำในสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา
ครับ
แต่นี้ถามว่า ถ้าถามผม เมื่อวานผมสอนคนหนึ่งก็มีความรู้สึกแบบคุณเลยแต่เป็นผู้หญิง
ครับ
ผมบอกว่าอดีตก็คือเป็น past tense ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเรียกกลับมาได้ แต่ชีวิตของคนเราเนี่ยจะมีอนาคตได้ก็คือปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันเนี่ย เราทำมันดีเราแก้ไขมันดี มันก็จะทำให้เกิดอนาคตที่ดี
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้า เรามีวิธี หรือเรามีช่องทางในการที่เราจะทำ แล้วแก้ปัญหาชีวิตในอดีตได้เราจะทำไหม
ไม่ทำครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยการเรียนว่ายน้ำเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเพียงแค่คนเราไม่เข้าใจว่าจะต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนว่ายน้ำแบบเรียนกับครูกับเรียนโดยการใช้เพื่อนบอกต่อจะแตกต่างกันเพราะหลักวิชาการที่แตกต่างกันอันดับแรกนะครับเนื่องจากว่าเรามาที่นี่ครั้งแรกผมให้ information ก่อนก็คือให้ข้อมูลพื้นฐานก่อนอันนี้นะครับสระว่ายน้ำทางด้านนี้จะลึกที่สุดเมตรห้าสิบ
ครับ
แล้วมันจะค่อยๆ slope ไปถึงด้านฝั่งโน้นฝั่งโน้นจะเป็นอยู่ที่เมตรสิบ นะครับและตรงที่เป็นน้ำพุหรือโซนของสไลเดอร์อันนู้นจะเป็นเจ็ดสิบเซน
ครับ
ซึ่งเราเนี่ยโตแล้วตอนนี้เราสูงเท่าไหร่เอ่ย
ผมสูงร้อยหกสิบสาม
อ่าร้อยหกสิบสามแสดงว่าเราตกไปอยู่ในนี้ถ้าเรายืนเราไม่จมตาย
ครับ
เห็นปะถ้าเรายืนเราไม่จมตายแล้วคนที่จมน้ำตายคือคนที่ขาดสติซะส่วนใหญ่คือบางทีว่ายน้ำเป็นแต่ไม่ได้ว่ายแบบชำนาญหรือว่ายไม่เป็นประจำพอตกน้ำไปอุ้ยลืมว่าตัวเองว่ายน้ำเป็นก็ไม่ยอมว่ายก็เลยจมน้ำอืมแต่ถ้าเราลงไปอย่างมีสติถึงเราจะว่ายน้ำไม่เป็น
อื ม
แต่เราลงไปปุ๊บเอ้ยเรายืนเอามันยืนถึงจมไหมเราก็ไม่จม เราก็สามารถ control ตัวเองอย่างนู้นอย่างนี้อย่างได้เดี๋ยวเราจะไปลงทางด้านนู้นทางด้านนู้นจะมีที่ให้เรายืนโอเคครับตามผมมา
ครับ